สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำถุงมือตรวจโรคของ B-MED นะครับ ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ ดูร่านะครับ ถุงมือสำหรับตรวจวินิจฉัยทางการแพทย์ ตัวนี้จะเป็นถุงมือแบบผิวไม่เรียบ มีแป้ง ชนิดไม่ปราศจากเชื้อ วัสดุที่ใช้ผลิต เป็นน้ำยางจากธรรมชาติ วิธีใช้นะครับ หนึ่ง นำถุงมือออกจากภาชนะบรรจุ ให้ระวังของมีคมโดนถุงมือ เพราะจะทำให้ถุงมือรั่วได้นะครับ
สิ่งที่เราสร้าง สิ่งที่มุ่งหวัง คืนให้กับสัง
สอดมือซ้ายหรือมือขวาเข้าไปในถุงมือ โดยสอดมือของเราเข้าไปจนสุด หรือให้พอดีกับ มือของเรา สาม หลังจากใช้งานเสร็จแล้วให้ถอดถุงมือออก โดยให้ถอดเอาด้านในออกมาด้านนอก และระวังอย่าให้มือของเราไปสัมผัสโดนสิ่งปนเปื้อนบนถุงมือ
น้ำใจเล็กๆ แลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน
สี่ เมื่อถอดถุงมือออกมาแล้ว ให้ทิ้งลงขยะทันที เพื่อป้องกันสิ่งปนเปื้อนกระจายตัว และไม่ควรนำกลับมาใช้ใหม่ วิธีการเก็บรักษา หนึ่ง ควรเก็บในที่แห้งและเย็นไม่ถูกแสงแดดนะครับ สอง ควรเก็บในที่ปราศจากมดและแมลงทุกชนิด สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง B-MED Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ส่งใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆ แลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน